สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ,อ,ะออเดอร์ทิมเมอร์แล้วก็คิปเทอร์นะคะจากไชน่านะคะ,ะเพื่อนสาวอาลีนะคะอ,อ่อสั่งสั่งซื้อมาให้นะคะนี่ค่ะซื้อมาแล้วนะคะก็มีแบบนี้นะคะแล้วก็ดิสวันนะไอชูเด็บเดียบู๊ติเฟลเติร์นออนเติร์นออนนั่นแหละโอ้โหพิลิสตองแขยงมาก สวยมากสวยมากคุณผู้ชมอืมโอเคเทิร์นออนไปเลยอันนี้วันเอ่อ s m ม l l เลยนะ d e เ e n s e ว้าวสวยมากทุกคนเทิร์นออนที่ส่วนนี้พี่สันยูนเทิร์นออนที่ส่วนนี้เลยโอ้ส t r o n ทูสุดที่ s t r o โอเคอืม this one also okay this one no need to open review for c l i p t o this one just this sign yeah <hard one. S 1> I will give to my nephew okay uh, okay แล้วต้อง how much one two three four ฮ huh? ะ one นะคะไม่ได้เยอะอีกเ นี่คือ80ดอลลาร์โอเค20 160 and 160 160ว้าว160เกตโฟโอไมค์ก็เนี่ยแม่อืมใช่นี่คือดีมากตัวใหญ่เพราะฉันใช้มันใช่ใช่ขอบคุณเพื่อนของฉันแบบโอ้ผลิตภัณฑ์อาหารดังนั้นเราสามารถใช้ได้เป็นเวลานานคุณผู้ชมวันวัน คิปเปอร์ทูทรีทิมเมอร์สนะคะนี่ค่ะจากไชน่านะคะคือบริษัทนี้เขาจะขายไม่แพงนะคะค่ะถ้าซื้อที่นี่นะคะตัวนี้ก็แพงมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะขอบคุณเพื่อนสาวนะคะทีอ่ออเดอร์มาให้นะคะค่ะตัวนี้จะไปให้หลานชายนะคะค่ะข้างในเราจะไม่เปิดค่ะก็คือข้างในก็จะมีคิปเปอร์เนาะก็จะมีโคมเนาะเนาะมีโคมด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้ใช้แบบเพื่อสเปรนะคะเราจะใช้1อันนะคะแล้วก็ไปฝากเอาเราใช้2อ,อันแล้วก็ไปฝากหลานชาย1อันค่ะขอบคุณค่ะ